Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Minecraft Dungeon นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับก็นี่เป็นภาคที่ 3 แล้วนะจากจักรวาล Minecraft แล้วมันจะมี Minecraft ปกติภาคแรกนะครับที่เป็นออกมาปี 2008 ที่เล่นบนคอมพิวเตอร์กับมือถือนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะเป็น Minecraft ไม่ใช่ Minecraft Dungeon Minecraft ปกติ แล้วก็จะเป็น Minecraft Dungeon Minecraft Dungeon ออกมาจะประมาณปี 2018 นะเป็นแบบว่าแนว RTS ลงดันพวกนั้นนะครับจะเหมือน Diablo อะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของภาคล่าสุดจะเป็น Minecraft Legends ตัวนี้นะครับอันนี้ Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะ ก็จะได้รับบทเป็นผู้นำแม่ทัพนะท่านผู้ชมนะพาเหล่ามินเนี่ยนไปโจมตีกับผู้ร้าย แล้วก็พวก monster ต่างๆนะครับภายใน map นะท่านผู้ชมนะ สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับเกมนี้เล่นคนเดียวนะเป็นเกมเล่นคนเดียวแต่ว่าเล่นออนไลน์ได้นะครับเล่น PVP คนอื่นได้ด้วยนะลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะราคาประมาณ1,100นะครับส่วน เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับท่านผู้ชมนะขนาดที่แบบว่าขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะท่านผู้ชมนะเป็น panel OLED HD นะท่านผู้ชมนะภาพสีสันคมชัดสดใสแน่นอนนะท่านผู้ชม แล้วก็สามารถถอดต่อจอยได้นะครับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมอยู่ได้นานสูงสุดถึง 6-8 ชั่วโมงเลยนะครับลำโพงดอกใหญ่มากเลยนะ คนดูเสียงแบบโอ้โหกระหึ่ม แล้วก็เล่นได้ดีนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้สามารถต่อจอได้ด้วยนะสำหรับตัวเครื่องนี้เนาะ เอาว่าเอาว่าโคตรหล่อโคตรเท่เดี๋ยวเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับ บนเครื่อง Nintendo Switch OLED นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะครับมาว่ามาว่า ฟับ let's go let's go เรา ไปเลยดี ไปตรงไหนไปตรงไหน เฮ้ย มันให้เราไปจุดไหน จุดนี้ใช่ไหมโซนนี้แหละผมว่าโอ้ยเดินมาร้อนอยู่ ร้องติง เฮ้ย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  ฟันเลยพวก นี่เราเอามินเนี่ยนเรามาข้างหลังอยู่นะ มินเนี่ยนเราต่อสู้ได้อยู่ เดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นก่อน เอาสิเอาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น มีทางขึ้นไหมแถวนี้ โอ้ยไม่มีทางขึ้นเลย ผมสร้างทางขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ฟืบ อะไรอะมันให้เราสร้างอะไร ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเดี๋ยวผมเปลี่ยน สร้างบันไดทางขึ้นไปก่อนนี่ไงบันไดทางขึ้นอยู่นี่ ครับโอเค มา ไปเลยครับ ลุยเลยครับ ฟันฟัน mark จุดก่อนนะครับ mark จุดก่อนเลยตรงนี้สวย นี่นี่เกมก็จะ run ได้ประมาณ 30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ 20-30 เฟรม สวยสวยสวย ตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อ เรียกครับเรียกรวมพลมินเนี่ยนเราก่อนโอ้ยมินเนี่ยนเราเหลือ 19 ตัว โดนโจมตีนะฮะ โจมตีตึกพวกนี้ก่อน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โจมตีตึกตรงนี้ครับ สวยสวย ฟันฟัน เย้ very good นี่ถล่มลงมานะฮะ minion เหลือ19ตัวเอง โอเคเราจะไปตรงไหน ต่อ
Apply the right pressure and even the tallest tower will fall.
มาเรียกรวมพลก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมไปสร้างอันนี้ต่อ นี่มี cutscene มาพอดี แต่ตรงนี้มันมองเห็น
Curious
เย้ very good โอ้ภาพสวยจัดอ่ะคน
After defeating those outposts,
ดูสีอย่างดีนะฮะผมพูดเลย
quite a bit of prismarine. Bring it to me at the Well of Fate, and I'll show you how to build something that will be very useful.
แป๊บนึงขอสร้าง minion เพิ่มสัก หน่อย โอเค
You are attuned to the waters of the well. You can travel here quickly anytime you wish.
spawn มาสักตัวหนึ่ง recall ก่อน โอเค แล้วก็ ทำลายทิ้งนะฮะเรียกมาให้ครบก่อนนะตอนนี้ จุดที่เราต้องกลับไปอยู่นู่นนี่หว่า บอกดูพื้นที่ก่อนนะครับ นี่เราต้อง mark เรา mark จุดตรงนี้ไว้ ฉากเนี้ย60 เฟรมนะครับ นี่เรา warp ได้เลยนะ warp กลับฐานได้ นี
Fountains are active.
่
Their waters flow together with the waters of the Well of Fate.
โอ้ภาพถือว่าโอเคเลย นะลื่นอยู่นะ ไม่คิวริ้ว ขี้เหร่นะครับ
You can use them to quickly travel between the two.
ผม บอกเลย เกมนี้ กดดู map แป๊บ มันให้เรามานี่นี่ใช่ไหมเฮ้ย หรือว่าไปโซนนี้ อ๋อ แล้วมันให้เราไปโซนนี้ถัดต่อไป โอเค warp ได้ warp ได้ yeah very good มีแอนิเมชันให้ดูด้วยนะ
The rest of the grindstone golems are excited to join you, but you'll need a special resource to build them.
nice
I've written the melody for you.
โอเค
Just need to build the right improvement.
ให้ทำอะไรต่อครับ ไหนให้ไปไหน เราดู map ต่อก่อนนะครับ โอ้ที่จริงเราควร save ไว้หน่อยนะนี่ ดู map ก่อนครับ Scoring อ๋อ เรา mark ได้ mark จุดได้ โอเค ตอนนี้มันบอกว่าให้เราทำการเปิดสมุดสินะ กด R ลงไปเหรอ อ๋อกดตรงนี้นะ
Very nice.
ครับ
This is where all the wonderful melodies you learn will be kept.
นี่มันให้เราสร้างตรง นี้
Now go ahead and turn the pages.
Custom Bar นี่ไง
There you go. Now choose the structure that improves your loot to play the Iron Melody,
โอเค
and the Allays will build it for you. Great. Now go ahead and build your own improvement.
ทำได้ดีมาก ตอนนี้ให้นายทำการสร้างจุดนี้ขึ้นมานะ Custom Bar เมื่อกี้นี้ Home Bar อ๋อ นี่ไง นี่ไง กดขวา นี่ นี่ไหมตรงนี้จะเป็นกดซ้ายล่างขวาบนนะฮะ โอเค มันเป็นจุดแท่นวาร์ปเหรอหรือยังไง สร้างแถวนี้สินะ โอเค มันให้สร้างแถวนี้ very good
With every new melody, your relationship with the Allays grows.
นี่เหมือนจะเป็นจุด save จุด
Help them find
warp อะไรประมาณนี้เลยนะครับ
And there you have it.
เกมนี้เราสามารถที่จะขุดทรัพยากรได้นะ
Now you
เดี๋ยวผมไปขุดทรัพยากรแป๊บ
explore these new friends whenever you need them.
นึง พอดีไม้ผมเหลือ700 กว่านะครับ
And I'm afraid you're going to need them soon.
ขุดทรัพยากรแป๊บ นี่มาที่แถวต้นไม้แถวนี้นะ เอา loading please wait โอเค What the hell มันคืออะไรอ่ะจับบีบคออยู่เลย อันนี้น่าจะเป็นในนี่นะท่านผู้ชมนะ เป็นเขาเรียกว่าตัวแบบสั่งการใหญ่นะ แม่ทัพใหญ่ เพราะว่าเราก็เป็นแม่ทัพเหมือนกันออกรบเหมือนกันนะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นพวกตัวอื่นนะครับ เชดโคตรเท่ เอาว่ะ เดี๋ยวฉันจะคุมเกมนี้เอง เราไม่ไหวแล้วนะกับจุดนี้ เอานะใจเย็นหน่อย พวกเราต้องสุขุมเยือกเย็นกันไว้ จุดนี้เราต้องโจมตีด้วยคิวคริสตัลแล้วก็เพิ่มกรดอะมิโนเข้าไป <laughs> ไม่ใช่ นี่เราเพิ่มพลังเวทลงไปแล้ว พื้นที่ตรงนี้ต้องโจมตีที่นี่ เท่านั้น เข้าใจไหมทุกคน นี่อันนี้มันเป็นไอ้พวกตัวร้ายแน่นอนเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่พวกหมูตัวนี้เนี่ยตัวร้าย แล้วมันจะยิงใช่ไหม <coughs> อ๋อ เปิดช่องวาร์ปชีสโคตรเท่เฮ้ออะไรอะ ชีสมันคืออะไรเอ่ย skip ได้ไหม skip ได้นะครับท่านผู้ชมนะสงสัยเราต้องต่อสู้กับพวกนี้แหละนะฮะ เอาว่ะเอา ว่ะ
The source of this magic.
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Minecraft Legends นะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะท่านผู้ชมนะเล่นได้นะครับ 0.4 teraflop ตัวนี้ความแรงของเขานะครับก็มันจะเล่นได้ประมาณ 30 เฟรมนะ 20-30 เฟรมนะครับมี 60 เฟรมตอนเปิด map บ้างนะครับบางทีนะก็ถือว่าเล่นได้นะครับไม่น่าเกลียดนะฮะท่านผู้ชมก็เล่นได้แน่นอนแล้วก็เล่นได้ยาวนานแน่นอนนะครับประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะฮะถ้าเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งนี่ผมบอกเลยแบตตึงๆ โหดๆนะท่านผู้ชมนะก็ไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับตลับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเครื่อง OLED ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า